ที่ ท่านผู้ว่าและท่านทุกท่านที่ได้เอ่ยมานะครับให้เกียรติมาเป็น ประธานร่วมกันนะครับในการเปิด กับครัวก้ามปูนะฮะซึ่งเป็นร้านอาหาร ของเรือนจำอ่างทองนะครับในการฝึกวิชาชีพให้กับผู้ต้องขัง ที่ใกล้จะพ้นโทษนะครับได้นำเอาวิชาชีพต่างๆไปใช้ภายหลังพ้นโทษซึ่งรายละเอียดเดี๋ยวขออนุญาตให้ทางท่าน ผู้อำนวยการส่วนพัฒนาผู้ต้องขังนะครับท่านผอ.อภิรดีพัฒนาครูนะครับได้กล่าวรายงานครับกราบเรียนเชิญครับ
สวัสดีครับลูกเพจครับ ตอนนี้เราอยู่ที่
นาย
จังหวัดอ่างทองครับผม
และ แขก ผู้มีเกียรติทุกท่านนะคะดิฉันนางอภิรดีพัฒนครูผู้อำนวยการศูนย์พัฒนาผู้ขังเรือนจำจังหวัดอ่างทอง
เป็นพิธี เปิดร้านอาหารชื่อว่าร้านอาหาร
ในนามของเรือนจำจังหวัดอ่างทอง
ครัว ก้ามปูนะครับ
และคณะข้าราชการเรือนจำนะคะ
เป็นร้านอาหารที่อยู่ในเรือนจำจังหวัดอ่างทอง
ขอกราบขอบพระคุณท่านที่ได้ให้เกียรติมาเป็นประธานร่วมในพิธีเปิดร้านฝึกวิชาชีพผู้ขัง
นะครับ แล้วก็ที่น่าสนใจเลยก็คือ
ครัวก้ามปูเรือนจำจังหวัดอ่างทองในวันนี้
ร้านอาหารแห่งนี้ครับ
ตามที่กรมราชทัณฑ์ได้กำหนดนโยบายรวมพลังขับเคลื่อน8มิติ
ถูกสร้าง นะครับและถูก
ยกระดับความเปลี่ยนแปลงในการดำเนินโครงการพระราชทาน
เนรมิตขึ้นมานะครับ ด้วยฝีมือของ
การพัฒนาระบบการปฏิบัติต่อผู้ขังตามมาตรฐานสากล
นักโทษนะครับและใช้เวลาเพียง
การพัฒนาวิถีวิสัย
3 อาทิตย์เท่านั้นเองนะครับแล้ววันนี้ก็เป็นวันดีครับ
การพัฒนาต่อยอดการศึกษา การฝึกวิชาชีพ
ที่จะ
การเตรียมความพร้อมก่อนปล่อย
เลิกงามยามดีที่จะเป็นได้รับเกียรติจากทางผู้ว่าราชการจังหวัดอ่างทอง
และยกระดับการสร้างการยอมรับ ความเชื่อมั่นของสังคมต่อผู้พ้นโทษ
เพื่อมาเปิดพิธี
ซึ่งเรือนจำจังหวัดอ่างทอง
นะครับเปิดพิธีในวันนี้
ได้มีการดำเนินการตามนโยบายดังกล่าวมาอย่างต่อเนื่อง
ซึ่ง เรือนจำที่นี่ก็ได้ผบ.
ในการส่งเสริมอาชีพให้แก่ผู้ต้องขังนั้น
ใหม่ครับ ผบ. ทิตินัย
เรือนจำจังหวัดอ่างทองได้ใช้พื้นที่ด้านหน้าของเรือนจำ
ผาติกธรรม นะครับ ที่เพิ่งจะมาเป็นผบ.
ในการ เปิดร้านคาแคร์ให้บริการดูแลล้างทำความสะอาดรถยนต์และรถจักรยานยนต์เปิดให้บริการแจกประชาชนทั่วไป
ที่เรือนจำอ่างทองแห่งนี้ ได้ ยังไม่ ถึงเดือนเลยมั้งครับ ยังไม่ถึงเดือนเลยนะครับก็
โดยผู้ขังที่ผ่านการฝึกอบรม
สร้าง สิ่งที่ชื่อว่าครัวกล้ามปู
อนุญาตความควบคุม มีการควบคุมคุณภาพให้เป็นไปตามมาตรฐาน
เรียบร้อยแล้วใช้เวลาแค่ 3อาทิตย์เท่านั้นเองนะครับ
มีการดำเนินการตามแนวพระราชดำริ เศรษฐกิจพอเพียงของในหลวงรัชกาลที่ 9 โครงการพระราชทานในพระบาทสมเด็จพระวชิรเกล้าเจ้าอยู่หัวโคกหนองนาแห่งน้ำใจและความหวัง โดยปรับปรุงพื้นที่ให้เป็นแหล่งเรียนรู้ดูงานด้านเกษตรกรรม การปลูกพืชหลากหลายชนิด
ซึ่ง ก็มีนาย
การเลี้ยงสัตว์ต่างๆได้แก่แกะแพะ
ชวนินทร์นะครับ ผู้ว่าราชการจังหวัดอ่างทองนายประดอน
กระต่าย ไก่พื้นเมืองไก่ซิลกี้
นะครับรองประธานสภาผู้แทนราษฎรให้เกียรติมาเป็นประธาน
และ สัตว์อื่นๆ ซึ่งในส่วนของร้านอาหารครัวก้ามปูนั้น
ร่วมในพิธีเปิดร้านฝึกวิชาชีพผู้ต้องขัง
เป็นการพัฒนาต่อยอดจากร้านอาหารและเครื่องดื่ม
ครัวก้ามปูของจังหวัดอ่างทองนะครับ
ที่ให้บริการมาแต่เดิมในชื่อร้านคุกแอนทอล์ค
ของเรือนจำจังหวัดอ่างทองนะครับ
เพื่อการฝึกวิชาชีพแก่ผู้ขังก่อนพ้นโทษ
ซึ่ง สถานที่แห่งนี้ครับก็เพิ่งจะ
ให้สามารถนำทักษะความชำนาญและประสบการณ์ ที่ได้ไปใช้ประกอบอาชีพสุจริตภายหลังพ้นโทษได้
มีนายทิตินัยครับเสื้อแดงเห็นไหมเสื้อแดง
โดยมีการปรับเปลี่ยนชื่อให้มีความเป็นร้านอาหารที่น่าสนใจ
เสื้อแดงเสื้อแดง
และน่านั่งเพื่อให้บริการอาหารและเครื่องดื่มที่หลากหลาย
นะครับ
ทั้งอาหารไทยอาหารอีสาน
ผู้บัญชาการ เรือนจำจังหวัดอ่างทอง
อาหารสไตล์ฟิวชั่น อาหารตามสั่ง
เพิ่งจะมารับตำแหน่ง
และเครื่องดื่มชากาแฟ
ได้
รสชาติเข้มข้นกลมกล่อม
ไม่นานนะครับไม่นาน
โดยคัดสรรวัตถุดิบที่สะอาดและมีคุณภาพ โดยเชฟที่มีประสบการณ์และผ่านการอบรม มีใบรับรองมาตรฐานจากร้านอาหาร
ก็ สร้าง
โรงแรม
ครัวก้ามปูนี้ขึ้นแล้วก็ที่นี่ครับนอกจากที่จะมีอาหาร
ภัตตาคารสไตล์ยุโรป ภัตตาคารอาหารจีน ที่จะมารังสรรค์อาหารที่ดีมีคุณภาพแก่ลูกค้าที่มาใช้บริการทุกท่าน
นะครับนอกจากจะมีร้านอาหารนั่งมีเก้าอี้นั่งสบายๆ นะครับวิว
ทั้งประชาชนทั่วไปและผู้มาติดต่อราชการ
เป็นสนามฟุตบอลเป็น
รวมถึงญาติที่มาเยี่ยมผู้ขังในเรือนจำโดยใน
ใต้ต้นก้ามปูต้นใหญ่ๆ1 2 3 4 5 6 7โหต้นแบบ
ร้านอาหารครัวก้ามปูเป็นร้านที่สวยงาม
ใหญ่มากนะครับ
มีสไตล์แบบธรรมชาติ
นี่
มีต้นไม้ลำพังและขับกล่อมด้วยเสียงเพลงไพเราะจากน้องๆ
พนักงานที่นี่ก็ขับเคลื่อนด้วยกลุ่มนักโทษนะครับซึ่งนักโทษที่นี่ก็มีพันกว่าคน
ผู้ต้องขังซึ่งเป็นนักดนตรีที่ผ่านการฝึกอบรม ด้านดนตรีและมีประสบการณ์ยาวนาน
นะครับ
เพื่อให้อรรถรสแห่งการดื่มและรับประทานอาหารอย่างมีความสุขสร้างความประทับใจ
แล้วก็ ต้องโทษระหว่าง ไม่เกิน 15ปี นะครับส่วนใหญ่ที่นี่จะเป็น
บัดนี้ได้เวลาอันเป็นประสงค์
ต้องโทษก็อันดับหนึ่งก็ไม่พ้นเรื่องยาเสพติด
มงคลปฐมฤกษ์แล้ว ดิฉันขอกราบเรียนท่านรองประธานสภาผู้แทนราษฎร
นะครับอันดับสองรองลงมาก็เป็น การลักทรัพย์นะครับอันดับสามรองลงมาก็เป็นการฉ้อโกงในสมัยทุกวันนี้
ท่านผู้ว่าราชการจังหวัด และท่านผู้บัญชาการเรือนจำ
นะครับ
ให้เกียรติร่วมกันตัดริบบิ้นเพื่อเปิดร้านครัวก้ามปูอย่างเป็นทางการขอกราบเรียนเชิญ
ส่วนใหญ่เมื่อกี้ได้สอบถาม ทาง ผบ. แล้วนะครับว่า นักโทษที่นี่เป็นยังไงนักโทษที่นี่น่ารักครับ นะครับอันนี้ก็เป็นพิธี เปิดแล้วนะครับ ตัดริบบิ้นนะครับ เดี๋ยวเราพูดคุยกับ ทางท่านผู้ว่านะครับสักนิดหนึ่งนะครับแล้วก็ท่านผบ.สักนิดหนึ่ง นะครับ
ครับวันนี้ได้รับเกียรติจากท่านนายกเทศมนตรีเทศบาลเมืองทองนะครับท่านเกรงใจสุขใจนะครับให้เกียรติมาร่วมในพิธีด้วยนะครับขอบพระคุณทุกท่านเป็นอย่างสูงเลยนะครับวันนี้
โทษนะครับท่าน
เป็นที่เป็นเกียรติและอบอุ่นอย่างยิ่งนะครับนะครัวก้ามปูของเรานะครับยังได้ท่านผอ.พี่ดีผอ.ได้กล่าวรายงานนะครับก็โอ้โหรายละเอียดเยอะแยะมากมาย
ไลฟ์สดอยู่อยากจะพูดให้พูดอะไรสักนิด
นะร้านอาหารที่มีสไตล์นะครับบรรยากาศสบายหุบล้อมด้วยธรรมชาตินะครับมีเพลงเพราะๆขับกล่อมนะครับ
ได้ ท่านรองครับ สวัสดีครับ วันนี้ได้รับเกียรติมาเปิดพิธีอะไรนี้ครับ
ก็ ขอบคุณทุกท่านเลยนะครับที่มาร่วม
หนีบไว้นะ
เป็นเกียรติในงานนะครับวันนี้ถือว่าเปิดอย่างเป็นทางการ grand opening เลยนะครับสำหรับครัวก้ามปูของเรือนจำจังหวัดอ่างทองครับ
วันนี้ เป็นยังไงบ้างครับ ได้รับเกียรติมาเดี๋ยวท่านผู้ว่าด้วยเลยครับ
ครับก็
วันนี้เป็นยังไงบ้างครับเป็นได้
จริงๆผมได้แอบมาดู
เดี๋ยวนี้จะได้ฟังเสียงเพลงเสียงดนตรีจากท่านปภด้วยนะ
ก่อนหลายทีแล้วนะครับ จริงๆ แอบมาดูหลายทีแล้วนะครับ
พอดีนะครับ
ก็ผมจริงต้องขอบคุณท่านผบ.เรือนจำนะครับ
ครับ
แม้ว่าท่านเพิ่งจะมาได้เดือนเดียวเนาะ
อาทิตย์ 3 อาทิตย์ครับ
ยังไม่ได้เดือนนะครับ
ยังไม่ถึงเดือน
ยังไม่ได้เดือนนะครับ อันนี้เป็นโครงการที่ท่านริเริ่ม ตอนแรกเนี่ยไม่มี ตอนแรกจะมีเฉพาะฝั่งนู้น
ใช่ครับ
นะฮะแล้วก็ด้านหลังก็จะเป็นพวกสวนเกษตรต่างๆนะครับ แล้วก็ที่ล้างรถผมว่าเป็นโครงการที่ดีมากที่เปิดโอกาสให้ผู้ต้องขังที่อยู่ด้านในเรือนจำนะครับ ได้มีโอกาสมาฝึกอาชีพประกอบอาชีพ
ครับ ครับ ครับ
มีโอกาสที่มาร้องเพลงแล้วก็อาจจะมีรายได้เล็กน้อยด้วยนะครับ
ครับ
เปิดโอกาสให้เขาเมื่อออกจากเรือนจำไปแล้วเนี่ยก็ออกไปสู่โลกภายนอก แน่นอนเขามีอาชีพติดตัว เป็นการสร้างอาชีพให้เขาแล้วจะไม่ทำให้เขาย้อนกลับเข้ามาใหม่
ก็เป็นสิ่งที่ดีทางการฝึกอาชีพนี้ฮะมีประโยชน์ยังไงกับผู้ต้องขังบ้างครับ รบกวน
การฝึกอาชีพผู้ต้องขังนะครับเป็นนโยบายของทางกรมราชทัณฑ์อยู่แล้วนะครับที่ต้องการให้ผู้ต้องราชทัณฑ์ที่มาอยู่ในเรือนจำได้รับการถูกจำคุกพอถึงระดับหนึ่งเราก็จะมีการฝึกวิชาชีพให้เขาเพื่อให้เขาได้มีอาชีพ
ขอบคุณครับ
ที่ยั่งยืนติดตัวเข้าไปอาทิเช่นนะครับนักดนตรีการทำอาหารบาริสต้าช่างก่อสร้างช่างจัดสวนเกษตรหรือแม้กระทั่ง car care ที่เรือนจำจังหวัดอ่างทองมีนะครับพอเขามีอาชีพตรงนี้หรือมี basic พื้นฐานในการทำงานตรงนี้ เมื่อเขาพ้นโทษถูกปล่อยตัวไปเขาสามารถไปทำตรงนี้ ไม่ว่าจะเป็นทุนส่วนตัวหรือไปเป็นลูกจ้างของเรื่องต่างๆเหล่านี้ องค์กรต่างๆก็สามารถรับเขาเข้าไปทำงานได้นะครับเพราะว่าเขามีประสบการณ์แล้วแต่ถ้าหากเขาถูกจำคุกอย่างเดียว3 ปี 5 ปี 10 ปีแล้วกลับไปออกไปอยู่สังคมภายนอกแต่ไม่มีประสบการณ์ ก็ไม่มีประโยชน์ครับที่เขาจะ ไปทำอะไรข้างนอกไม่มีหนทางที่จะไปสร้างอาชีพหรือหารายได้แต่เมื่อเขามีวิชาชีพตรงนี้แล้ว เชื่อว่าเขาจะเอาตรงนี้ไปสร้างอาชีพหารายได้และไม่หวนกลับไปกระทำความผิดซ้ำแบบเดิมอีกครับ
แล้วนี่ใครสร้างครับอยู่
ตรงนี้นะครับ
เห็นว่า3 อาทิตย์
3 สัปดาห์ครับมา19
เนรมิตขึ้นมา
วันด้วยซ้ำครับก็คือน้องๆผู้ต้องขังที่เป็นโครงการฝึกวิชาชีพก่อสร้างนะครับก็มีช่างปูนช่างเหล็กช่างไฟฟ้านะครับ
ครับ
3-4 อย่างตรงนี้ก็เนรมิตภายใน 18-19 วันเสร็จเรียบร้อยครับ
แล้วรายได้จากที่เนี่ยฮะ
ครับ
เข้าตัวนักโทษด้วยไหมฮะหรือ
อย่างไรใช่ไหมก็คือรายได้เขาเรียกว่าโครงการฝึกวิชาชีพนะครับ
อืม
เป็นการ จำหน่ายอาหารจำหน่ายหรือการให้บริการต่างๆนะครับจะมีส่วนหนึ่งเขาเรียกว่ากำไรจาก ต้นทุนเนี่ย ส่วนหนึ่งนะครับกำไรจากที่ได้มาเนี่ยจะกันไว้ส่วนหนึ่งเป็นเงินปันผลของน้องๆผู้ต้องขังที่ออกมาทำงาน เราไม่ได้ใช้น้องๆเข้าทำงานฟรีน้องๆเขาได้เงินปันผลจากกำไรที่ได้ครับ
อืม อืมเข้าบุ๊กเลย
เข้าบุ๊กเลยครับ
คือออกไปปุ๊บก็มีเงินติดตัวไปด้วย
เงินในบุ๊กรอหรือแม้กระทั่งบางรายที่มีรายได้พอสมควร
อืม
ลูกมีต้องจ่ายค่าเทอมข้างนอกแม่ป่วยข้างนอกขอถอนเงินเบิกเงินพิเศษจากบุ๊กส่งไปให้ลูกให้
อืม แล้วก็มีบริการมีให้เหมือนกัน
ทำได้ครับ
โอ
ซึ่งมีประโยชน์มากครับ
้ อ๋อทำให้เขาไม่เครียดด้วยนะผมว่านะเป็นเสริมแรงกำลังใจด้วยนะ
ใช่ครับได้ออกมาข้างนอกครับ ใช่ครับ
แต่สิ่งสำคัญเลยครับผบ.ครับ นักโทษส่วนใหญ่ต้องการโอกาส
ครับ
แต่บางทีเขาถึงจะมีวิชาชีพออกไปเนี่ยแล้วเขาไม่มีโอกาสได้ทำไง อย่างนี้อยากจะฝากอะไรกับสังคมข้างนอกไหมฮะท่าน
ใช่ก็ต้องขอโอกาสจากพี่น้องประชาชนคนไทยทั้งหลายนะครับที่ ยังมองว่าน้องๆผู้ต้องขังกลุ่มนี้ ไม่สมควรได้รับโอกาส
อืม
แต่ลองให้โอกาสเขาสักครั้งหนึ่งนะครับว่าน้องเขาได้รับกรรมในเรื่องสิ่งที่เขาทำมาแล้วในเรื่องถูกจำคุก
อืม อืม
น้องเขาได้รับการฝึกวิชาชีพก่อนปล่อยตัวแล้วไม่ว่าอาชีพต่างๆทำอาหารคาแคร์นักดนตรี
อืม
และเขาอยากจะไปทำงานทำอาชีพที่สุจริต
อืม
ขอพลังของคนไทยครับให้โอกาสน้องๆเขา ให้เขาได้ไปทำงานที่สุจริตหารายได้เลี้ยงตัวเขาเขาจะได้ไม่หวนกลับไปกระทำความผิดซ้ำอีกครับ
อืม อืมเพิ่มเติมนิดนึงที่นี่มีนักโทษเท่าไหร่ฮะ
ที่นี่ประมาณ 1,370 คนครับ
ข้อจำกัดก็คือโทษระหว่างเท่าไหร่ครับ
โทษระหว่างประมาณ 50% เลยครับ
โทษระหว่าง 50%
ครับ
ยาวนานสูงสุดเท่าไหร่ฮะ
15 ปีครับรับได้สูงสุด15
15 ปี
ปีครับ
พันกว่าคน
ครับผม
แล้วเป็นไงบ้างครับมารับตำแหน่งแล้วนักโทษที่นี่เป็นยังไงฮะ
โอ้น่ารักครับน้องๆอยู่ในระเบียบวินัยดีมากครับยังไม่มีอะไรที่ น่ากลัวหรือว่ามีอะไรพิเศษเลยครับ
โอเคก็เป็นกำลังใจให้ผอ.ผบ.ครับ
ใช่ ครับขอบคุณครับขอบคุณครับขอบคุณครับ
ทางขอท่านผู้ว่า
อ๋อน่ะ
เอามุมนี้ก็ดีกว่าครับท่าน
ตรงนี้เหรอ
ย้อนไหม
อ๋อเมื่อกี้ยังใช่ไหมไอ้ที่
เดี๋ยว
ท่านลูกกัดไปแล้ว
ติดหน้าน้อง
อ๋อโอเค
โทษนะครับ โทษครับท่าน ท่านผู้ว่าครับเป็นไงครับกับ ครัวก้ามปู
ครับ
รู้สึกยังไงบ้างครับท่าน
ครับ ต้องถือว่าเป็น ร้านอาหารนะครับครัวก้ามปูของเรือนจำจังหวัดอ่างทองเนี่ยถือว่าเป็นส่วนหนึ่งนะครับในการ ฝึกอาชีพให้กับน้องๆผู้ต้องขังนะครับซึ่งผมคิดว่า เป็นอาชีพที่น้องๆผู้ต้องขังเมื่อได้รับการปล่อยตัวเนี่ยสามารถที่จะไปทำงาน ได้ง่ายมากที่สุดนะเพราะว่าผมคิดว่าทุกคนนะต้องทาน นะครับเพราะงั้นสิ่งที่ง่ายที่สุดสำหรับการประกอบอาชีพคือขายอาหารเพราะงั้นการฝึกอาชีพเนี่ยเราจะผัดอะไรอย่างเดียวที่ไม่อร่อยเนี่ยก็ไม่มีคนซื้อแต่ว่าท่านผู้บัญชาการเรือนจำเนี่ย มีน้องๆผู้ต้องขังนะครับที่มีประสบการณ์จากการเป็นเชฟเป็นอะไรต่างๆเนี่ย ก็จะมาช่วยฝึกนะครับเพราะฉะนั้นน้องๆทุกคนเนี่ยที่ได้มาฝึกงานนะครับทั้งในเรื่องของการทำกับข้าวต่างๆเนี่ยซึ่งทราบว่ามีหลายประเภทมากนะอาหารยุโรปก็มีอาหารจีนก็มีอาหารไทยอีสานมีครบหมดทุกอย่างเนี่ย
ส้มตำยันสปาเกตตี้ครับ
ยันสปาเกตตี้เลยเนี่ยฮะก็จะเป็นอีกช่องทางหนึ่งนะครับที่จะให้น้องๆผู้ต้องขังเนี่ยเมื่อได้รับการปล่อยตัวแล้วสามารถที่จะ มีวิชาชีพติดตัวแล้วก็สามารถไปประกอบอาชีพได้ครับ
สิ่งที่ทำนี่ มันน่าจะสร้างประโยชน์ให้เขาพอสมควรเลยนะครับแต่สิ่งสำคัญของ ผู้ที่พ้นโทษออกไปคือโอกาสครับท่านส่วนใหญ่ก็ยังคงเป็นแบบนี้อยู่ที่ว่าโอกาสได้รับน้อยสำหรับผู้ที่พ้นโทษออกไปอยากจะให้ท่านฝากเกี่ยวกับผู้ประกอบการหรืออะไรสักนิดสักหน่อยฮะ
ครับ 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 ครับ
ว่ายังไงบ้างฮะ
คือในส่วนของจังหวัดเนี่ยนะครับเราก็จะมีในส่วนของสวัสดิการคุ้มครองแรงงานทั้งจัดหางานแรงงานจังหวัดเนี่ย
ครับ
นะครับก็จะใช้แนวทางเนี่ยนะครับไปแจ้งให้กับหน่วยงานที่เกี่ยวข้องนะครับได้ประสานกับผู้ประกอบการในหลายๆด้านนะครับเพื่อให้รับน้องๆเนี่ยที่มีความรู้ความเชี่ยวชาญเนี่ยครับทราบว่าไม่ใช่เฉพาะการเปิดร้านอาหารในวันนี้นะฮะโครงสร้างต่างๆเนี่ยนะครับเกิดจากน้องๆผู้ต้องขังที่มีฝีมือทางช่างนะครับเรื่องของไฟเรื่อง
นอก จากอาหารแล้วจะเป็นช่างซะด้วย
ใช่ครับเพราะงั้นเนี่ยมันมีอาชีพหลากหลายมากนะครับที่ทางเรือนจำจังหวัดอ่างทองได้ฝึกให้น้องๆนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยเมื่อได้รับ อาชีพติดตัวไปนะครับในส่วนของจังหวัดเนี่ยเราก็มีหน่วยงานของกระทรวงแรงงานนะครับที่พร้อมจะรับข้อมูลนะครับจากน้องๆเนี่ยไปดูเลยว่าจะประกอบกิจการธุรกิจด้วยตัวเองหรือจะไปเป็นลูกจ้างนะครับก็จะมีเรื่องของการประกาศบริษัทจัดหางานให้ซึ่งทางจังหวัดเนี่ยก็จะประสานให้ นะครับเพื่อให้เกิดความเชื่อมั่นว่าน้องๆพวกนี้ผ่านการฝึกอบรมมาอย่างดีแล้ว
อยากขอให้เชื่อมั่นนะโอเคสำหรับวันนี้ขอบคุณท่านผู้ว่ามาก
ครับขอบพระคุณครับขอบคุณครับ
ครับขอบคุณครับ
ขอบคุณครับ นี่ครับเมื่อกี้ผมหันไปไม่ได้นะเดี๋ยวเห็นติดผู้ต้องขังอันนี้เป็นบรรยากาศนะฮะบรรยากาศรอบๆทางนู้นเป็น car care นะน้องวัน
ใช่ค่ะ
เมื่อกี้เราก็ไปใช้บริการมา
ใช่สะอาดมาก
ถูกมาก
80 บาท
80 บาท เพิ่ม20เพิ่ม20ดูดฝุ่นด้วย
สะอาดมาก
ก็เป็น 100อันนี้ก็เป็นสนามฟุตบอลนะฮะแล้วก็นี่ก็ทำใหม่หมดเลยนะครับบ่อ นะครับ ใช้เวลาเนรมิตประมาณ3 สัปดาห์เท่านั้นเองนะครับอยู่ใต้ต้นก้ามปู ซึ่งเรียงตัวเป็นเหมือนรั้วนะครับสวยงาม นะครับและนี่ก็เป็น ทั้งหมดของ ไลฟ์สดในวันนี้นะครับที่นี่ก็คือ เรือนจำกลางจังหวัดอ่างทองนะครับนี่ก็คือต้นก้ามปูซึ่งเป็นที่มาของชื่อร้านอาหารแห่งนี้ที่ชื่อว่าครัวก้ามปูเรือนจำอ่างทองนะครับ หลังจากนี้ก็จะ เดินทางกลับกันแล้วนะครับ โอเคสำหรับวันนี้ ขอตัวไปก่อนนะครับขอตัวไปก่อนพิธีเปิดนี้ก็เรียบร้อยแล้วนะครับก็ฝากไว้ด้วยนะครับสำหรับ ท่านที่เป็นผู้ก่อการหรืออะไรใดๆก็ตามนะครับถ้า คนที่เขากระทำความผิดแล้วเขาได้รับโทษจนครบแล้วเนี่ยเขาก็ ต้องการเพียงแค่โอกาสนะครับเพื่อที่จะให้เขาไปทำมาหากินเลี้ยงตัวเองหรือครอบครัวต่อไปนะครับถ้ามีโอกาสให้เขาสามารถให้โอกาสเขาได้ก็เปิดใจให้โอกาสเขานะครับ นักโทษเราจะไม่ได้ไม่ต้องเพิ่มขึ้นนะครับ สำหรับวันนี้ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามครับสวัสดีครับ